สวัสดีค่ะแม่หมอเสน่ห์พามูพยากรณ์นะคะ ในวันนี้ เราจะมาเช็คดวง ปีนักษัตรทั้ง 12 ปีนักษัตรนะคะ ประจำปี 2567 นะคะ ในการดูดวงครั้งนี้แม่หมอตั้งใจมากในการทำคลิปนะ ถึงคิวของคนที่เกิด ปีฉลูนะคะ ไม่ใช่ราศีขออภัย ปีฉลูนะคะ ในการดูดวงครั้งนี้แม่หมอใช้พลังกายพลังใจ เยอะมากในการทำนายนะคะ ฉะนั้นหากสิ่งไหนเรื่องใดคิดว่าตรงกับพลังงานของตัวเอง ก็แชร์เก็บไว้ดู หรือจะแบ่งปันให้พี่ๆน้องๆก็ได้ด้วยนะคะ ในคลิปนี้ ไม่ได้เรียงลำดับความสำคัญ หรือว่าความโชคดีของแต่ละปีนักษัตรนะคะเอาไว้จัดอันดับในคลิปต่อไปจากนี้นะคะ คลิปถัดไปจากนี้เนาะ ก่อนจะไปเช็คดวงในปี 67 ของแต่ละ 12 นักษัตรนะคะ จะเริ่มต้นทำนายเนาะ ในปีฉลูก่อน นะคะ เรียงไปจนถึงปีกุลนะคะ ปีชวดนะ ก็เรียงไปตามลำดับนั่นแหละค่ะ ในคิวนี้ถึงของคนที่ปีฉลูเนาะนะคะ ใน 12 ตำแหน่งครบทั้งเรื่องการงานการเงิน หลักฐานบ้านช่อง ธุรกิจ โชคลาภ คู่ครอง บริวาร ศัตรู ความรักลาภยศชื่อเสียงสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ อะไรบ้างที่คุณต้องเจอ และจะได้มีแนวทางป้องกันไว้เนาะ หากมีเรื่องที่ต้องปรับปรุงนะคะ พยายามฟังแล้วก็ดึงเข้าหาวิถีชีวิตของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ หากตรงนะคะ โอเค คนที่มีคู่แล้วจะเป็นยังไง แล้วก็ คนโสดจะมีเกณฑ์ได้ข่าวดีไหมอะไรต่างๆ เหล่านี้จะรวมอยู่ในคลิปนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นฟังให้จบเผื่อมีแนวทางในการจัดสรรชีวิตให้ดีกว่าเดิมนะคะ รวมไปถึงความสัมพันธ์ ระหว่างเพื่อนแฟนหรือคนในครอบครัวญาติพี่น้องต่างๆ การดูดวงนะ ไม่ใช่เรื่องงมงายนะคะ คือแนวทางในการใช้ชีวิต นะคะ ที่ถูกต้องก็คือควรในสิ่งที่ควรจะเป็นควรที่คือคุณจะถูกต้องนะคะ และอีกอย่างหนึ่งลิ้นพันกันแม่หมอก็เนาะ แม่หมอไม่ได้มีการเรียกร้องเงินสะเดาะเคราะห์นะคะจำไว้ว่าถ้าไปเจอแม่หมอที่ไหนเรียกเงินสะเดาะเคราะห์อย่าทำเด็ดขาดนะคะ เพราะมันเป็นการที่ไม่ใช่แนวทางในของแม่หมอนะคะ อย่าหลงเชื่อเป็นอันขาดนะ ถ้าทำแบบนี้แล้ว ว่าแก้ดวงตกแล้วทำแบบนี้มันจะหายอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดนะ เพราะทุกอย่างมันแล้วแต่การกระทำ ของตัวเราเองทั้งนั้นนะคะ เข้าใจตรงตามนี้เนาะ ก่อนไปฟังคำทำนายนะคะ ขออนุญาตไหว้ครูสักครู่ อีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิโอมสิคเนสยานมหา สหัสเนโต เทวินโททิพจักขุงวิโสทายิสาธุสาธุสาธุในคลิปนี้นะคะแม่หมอจะเปิดไพ่ทั้งหมดนะ12 ใบก็คือ12ตำแหน่งนั่นเองก่อนไปชมกันเลยค่ะวาสนาของคนเกิดปีฉลูประจำปี 2567 นะคะวาสนาก็คือพระแม่ปารวตีเป็นช่วงเวลาที่ดีของครอบครัวนะ คุณจะได้อยู่แบบพร้อมหน้าพร้อมตาคนในครอบครัวนะคะสามารถ มีเรื่องต่างๆที่เข้าใจกันมากขึ้นนะหรือว่าคนไหนคู่ไหนก็อยากมีคู่ก็จะได้มีสมใจนะคะ ในด้านทรัพย์สินเงินทอง มองว่าเกี่ยวกับญาติพี่น้องหรือ บริวารคุณนะจะมีเรื่อง ทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องการต่อสู้แย่งชิงหรือของมีค่าภายใน อาจจะเป็นสามีภรรยา นะคะแย่งชิงลูกหรือว่าในพี่น้องก็เป็นได้นะคะแต่มันเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องไม่เป็นเรื่องอะค่ะทะเลาะกันเดี๋ยวดีก็มันก็เป็น ปกติของคนที่อยู่ร่วมกันนะคะอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดามากนะคะหลักฐานบ้านช่องก็คือจะมีความร่มเย็นเป็นสุขภายในครอบครัว เรื่องที่คุณทำค้างไว้อยู่ในปีที่แล้วนะคะก็จะส่งผลให้คุณเห็นผลชัดเจนได้มากขึ้นในปีหน้านี้นะคะ ญาติพี่น้องนะคะ เริ่มต้นการที่ไปเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆหรือว่าเริ่มชีวิตใหม่ที่เข้าใจมากขึ้นกว่าเดิมมีปัญหาอะไรให้รีบเคลียร์นะคะระหว่างพี่น้องหรือว่าบริวารกับคนในครอบครัวของคุณนะคะ รุมบุตรบริวารนะคะแม่หมอมองว่าให้คุณระวังเรื่อง อุบัติเหตุ ที่จะเกิดขึ้นกับลูกหลานหรือบริวารด้วยนะ และมองอีกอย่างหนึ่งระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนในครอบครัวหรือว่าญาติผู้ใหญ่ของคุณนะคะอยากให้ระวังตรงนี้เนาะ ในปีนี้นะศัตรูของคุณหรืออุปสรรค คุณจะมีนะคะในการต่อสู้อาจ จะมีเกณฑ์ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีความ แต่ไม่ต้อง กังวลนะเพราะว่าแม่หมอมองนะในการต่อสู้ครั้งนี้หรือว่าการคุณนะจะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาเหล่านี้ได้ ไปด้วยคู่ครองคนรักของคุณนั่นน่ะ จะคอยสนับสนุนเกื้อกูลคุณนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะมีความหนักแน่นนะมั่นคงไม่วอกแวก เขาเป็นคอย support คุณทุกอย่างได้นะคะแฟนคุณเนาะ อันนี้สำหรับคนที่มีคู่ครองแล้วนะคะ แล้วคนโสดนะคุณก็จะเจอคนที่แบบ มีภาวะที่เป็นผู้ใหญ่อะค่ะนั้นนิ่งมากนะคะคุณสามารถพึ่งพาเขาได้นะในคู่ครองคนรัก หรือว่าแม้แต่แฟนคุณก็ตามคุณสามารถปรึกษาหารือเขาได้ทุกเรื่องนะคะถ้า ที่คุณ เพราะว่าเขาเป็นคนค่อนผู้ใหญ่อะค่ะเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีมากนะ หรือว่าอาจจะมีอายุมากกว่าคุณอะไรนะคู่ครองของคุณนะคะ แล้วโรคภัยของคุณในปีนี้ในปีหน้านี้นะคะเดือนมกราคมเนาะ คนปีฉลูนะคะคนเกิดปีฉลู ให้ระวังเรื่องกับ เกี่ยวกับการบาดเจ็บกล้ามเนื้อ กระดูกและเส้นเอ็นไว้ด้วยนะคะ ระมัดระวังการหกล้มอะไรต่างๆเนี่ยนะคะโรคคนแก่เนาะ ความสุขความสมหวังนะ คุณจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือว่าเจ้าที่เจ้าทาง ยิ่งคนคุณนะเป็นคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่แล้วนะก็จะส่งผลให้คุณมีความสุขความหวังจากตรงนี้ได้มากขึ้นนะคะการงานและอาชีพ ในปีนี้แม่หมอมองว่าคุณก็ยังคงทำงานหนักขึ้นเหมือนเดิมอาจจะแต่ว่ารายรับมันก็ต้องมีเข้ามาให้คุณได้ มากพอกับ แรงที่คุณเสียไปด้วยเช่นกันนะคะ มันจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะ งานคือผู้ใหญ่ก็จะเห็นความขยันเห็นความมุมานะของคุณนะคะก็จะส่งผลให้คุณ ถึงจะทำงานหนักแต่การเงินก็หนัก ด้วยเช่นกันนะคะชื่อเสียงเงินทองหรือว่าชื่อเสียงเกียรติยศต่างๆเนี่ยค่ะก็จะมีคนเข้ามาคอยสนับสนุนคุณหรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานของคุณก็ได้นะคะสำหรับคนที่จะ เปลี่ยนงานในช่วงนี้นะ แม่หมอมองนะคะเปลี่ยนงานมันอาจจะมีอุปสรรคบ้างในตอนแรกนะแต่ต่อไปมันก็จะ ดีขึ้นนะคะแล้ว เรามาสรุปคำทำนายกันเลยเนาะว่า คุณเป็นคนเก่งนะสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆที่ผ่านมาน่ะด้วยตัวของคุณเองแล้วก็สามารถเลี้ยงทำงานหาเลี้ยงครอบครัวคุณได้นะคะ แต่คุณก็บทจะดื้อดึง พ่อแม่หรือว่าใครเตือนคุณก็ไม่ฟังอะค่ะ แต่ว่าครอบครัวคุณก็อบอุ่นดีนะคะบางทีก็จะมีทะเลาะกันแบบ เรื่องไม่เป็นเรื่องสักเท่าไหร่นะคะ ใดๆก็แล้วแต่นะหากคุณคิดจะมีคุณวางแผนที่จะไปทำงานด้านต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะการติดต่อสื่อสารระหว่างประเทศเนี่ยก็จะมีคนคอยสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะคุณสามารถทำได้นะในปี ในปีหน้านี้นะคะ จะเติบโตขึ้นอย่างที่คุณแบบ ไม่คาดคิดว่าคุณจะมีคนสนับสนุนได้มากเท่านี้นะคะก่อนจบ คำทำนายเนาะอย่าลืมแบ่งปันแชร์แบ่งปันออกไปเพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ